สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันฟอร์ดโปรโมชั่นวันนี้เราอยู่กับ 4 ประตูรุ่นขายดีของ Ford เราเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Ranger XLS นะครับ ราคาของเขานะครับ ราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ 924,000 บาท ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นนะครับ ลดราคาพิเศษนะครับ ลดเหลือเพียง 799,000 บาทนะครับ หรือลูกค้านะครับเลือกเป็นแบบโปรโมชั่นที่2นะครับ อันมีโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ให้เลยนะครับ ได้ชุดหน้านะครับ กันชนด้านหน้ากระจังหน้านะครับ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยกตัวรถ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีไฟท้าย LED แล้วก็รวมถึง roll bar เหล็กให้เลือกด้วยนะครับ คันนี้นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของ Ford เราเลยนะครับ เป็น 4 ประตูออโต้ยกสูงให้แล้วนะครับ ได้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร หรือเครื่องยนต์ 2,000 นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มี 4 สีให้เลือก คันที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นแบบสีเทา สีดำ สีขาว และก็สีบรอนซ์เงิน 4 สีด้วยกันนะครับสำหรับรุ่น XLS นะครับ เดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการตกแต่งรถ Ford นะครับ อันมีบริการตกแต่งให้ครบจบในที่เดียวจากโชว์รูมให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับต้องอันฟอร์ดเท่านั้นนะครับคันนี้เราเลือกกระจังหน้านะครับ เป็นของตัว Victor นะครับมาพร้อมกับรูปโลโก้ที่เป็นรูปม้าสีเงินโครเมียมแบบนี้ให้เลยนะครับตัวนี้รูปโลโก้ม้าเราก็จะมีทั้งขนาดใหญ่ก็คือไซส์นี้ แล้วก็ขนาดที่เล็กลงนะครับด้านบนมีไฟ LED 3 ตำแหน่งนะครับสำหรับตรงบริเวณตัวกระจังหน้าของเรานะครับ จุดต่อมานะครับเส้นไฮไลท์นะครับตัวนี้เราเลือก 3 สีด้วยกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกเฉดสีได้นะครับ ก็ทำให้ตัวรถของเราดูโดดเด่นขึ้นนะครับสำหรับกระจังหน้านะครับ จากที่กระจังหน้าเขาเป็นสีดำเงา พอมีสีอื่นๆเข้ามาแทรกมาแซมเนี่ยนะครับก็โดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับ ไฟนะครับบริเวณชายกระจังนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ blue light ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับสามารถเลือกสีได้นะครับเป็น daylight สีขาวนะครับหรือสีน้ำเงินแบบนี้นะครับไฟหน้าเราได้ไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานนะครับมีไฟ daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับรูป C clamp เอกลักษณ์ของ Next Gen ตัวนี้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับเพราะรถที่สัญจรไปมาเนี่ยเวลาเห็นแสงไฟเนี่ยจะเกิดความระมัดระวังมากขึ้นนะครับขับขี่ปกติไฟ daytime ติดนะครับไฟกระจังหน้าติดนะครับไฟ LED 3 ตำแหน่งติดนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับโดดเด่นมากๆนะครับจุดต่อมานะครับไฟตัดหมอกเรามีมาให้แล้วนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกมีระบบนะครับเวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยไฟตัดหมอกติดให้อัตโนมัติด้วย พร้อมกับกันชนของเขาเป็นกันชนของตัว Victor ทำให้ด้านหน้ารถของเราดูใหญ่ขึ้นคันนี้เราใส่ครอบทับกันชนหน้าเดิมนะครับถ้าลูกค้าเบื่อหรืออยากเปลี่ยนนะครับก็เพียงแค่ถอดออกเท่านั้นเองนะครับใช้งานได้สะดวกสบายมากๆทำสีของกันชนด้านหน้านะครับสีดำตัดกับสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับมีสติกเกอร์คำว่า Victor ติดด้านล่างมีห่วงลากจูงมาให้ 1ตำแหน่งนะครับนี่ครับด้านหน้าของตัวรถเราฝากระโปรงนะครับเพิ่มความหล่อด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับบอกว่ารุ่นของเราเนี่ยเป็นตระกูล Ranger นั่นเองนะครับสำหรับฝากระโปรงของคันนี้นะครับ ครอบไฟหน้านะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ทำเป็นสีดำเงานะครับก็จะขับนะครับในส่วนของสีของตัวรถเราให้ดูเด่นขึ้นนะครับคิ้วล้อนะครับก็เป็นดำเงาอีกเช่นกันนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในชุดแต่งของตัว Victor เหมือนกันนะครับล้อแม็กล้อเดิมเขาอัลลอยขอบ 17 นิ้ว คันนี้เราอัปเกรดเปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ 20 นิ้ว ใหญ่ๆเต็มซุ้มล้อแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับสเปคยาง 275/55 R20 ขอบ 20 นิ้วนะครับเต็มซุ้มล้อแต่ไม่ติดในส่วนของ ชุดแต่งด้านหน้าแล้วก็บังโคลนด้านหลังนะครับขับขี่ได้ปกติเลยเพราะเรามีการนะครับอัปเกรดนะครับเปลี่ยนปีกนกลูกหมากกันโคลงนะครับคันนี้เราเลือกปีกนกของออปชั่นแล้วก็มีการยกตัวรถนะครับด้านหน้า 2 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้วนะครับเพื่อเพิ่มความหล่อของตัวรถนะครับทำให้ดูสูงใหญ่ยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับมี ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกรวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำเรียกว่าเทคโนโลยีการช่วยเหลือครบถ้วนเลยนะครับครีบระบายความร้อนนะครับก็จะเป็นแบบสีดำครอบกระจกสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับตัวนี้ปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็นพับมืออยู่ราวหลังคาติดตั้งเพิ่มคันนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับเพื่อ match กับชุดแต่งต่างๆของเรากันสาดทั้ง 4 จุด แล้วก็ฟิล์มรอบคันเราให้เป็นฟิล์มเกรดเซรามิกให้เลยนะครับรองเบ้ามือจับนะครับติดตั้งเพิ่มนะครับของ Ranger ตรงรุ่นนะครับเป็นดำเงานะครับเบ้ามือเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วชายบันไดนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับด้านท้ายของตัวรถเรานะครับมีครอบฝาถังน้ำมันก็เลือกเป็นสีดำเงาอีกเช่นกันนะครับ roll bar เหล็กคันนี้นะครับเลือกเป็นของ Outlander ตัว 4x4 นะครับนี่ครับตัวนี้ก็มีแผ่นเพจนะครับบอกว่าเป็นของรุ่น Outlander นั่นเองนะครับติดสติกเกอร์คำว่า Raptor นะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ Raptor Ranger หรือเป็นชื่อบริษัทหรือชื่อเราได้เลยบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้แล้วด้านท้ายของคันนี้ก็จัดเต็มอีกเช่นกันนะครับเปลี่ยนไฟท้ายเดิมซึ่งไฟท้ายเดิมเขาเป็นไฟไฮโดรเจนก็คือเป็นไฟหลอดไส้นั่นเองนะครับเปลี่ยนเป็นไฟแบบ LED เต็มระบบแบบนี้ให้เลยนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นไฟแต่งของตัว Raptor กาบท้าย FORD นะครับทำสีดำเงาพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger ดำเงาอีกเช่นกันนะครับโลโก้ Ford ของเราตัวนี้นะครับเราก็จะว้าวไว้เพื่อที่ว่ากล้องนะครับมองหลังของเรานะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอ 10 นิ้วนะครับหน้าจอของเราเนี่ยนะครับก็แสดงเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นกล้องจากโรงงานไฟเบรกดวงที่ 3 กันชนท้ายเป็นแบบสีดำมาให้อยู่แล้วนะครับพร้อมกับตัวกระบะ liner นะครับของ Ford ให้เลยนะครับตัวนี้รองรับการบรรทุกเดิมๆ 1.3 ตันนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะใช้กระบะ 4 ประตูนะครับ XLS เนี่ยเหมาะแก่การใช้งานในครอบครัวใช้ในกิจการหรือใช้ในไร่ในสวนเพราะราคาก็ดีโปรโมชั่นก็ดีและที่สำคัญไปไหนมาไหนก็ได้ทางครอบครัวแล้วก็บรรทุกของก็ได้ด้วยภายในมีเบาะหนังมาให้แล้วพร้อมความปลอดภัยถุงลมนิรภัย 6 จุดคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยนะครับคุ้มครองผู้ขับขี่และยังช่วย safety ด้านข้างนะครับในส่วนของผู้โดยสารให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กัน ฝั่งผู้ขับขี่ตัวเบาะปรับได้ 6 ทิศทางนะครับนี่ครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วรอบคันนะครับแบบนี้ให้เลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้ 4 ระดับนะครับกุญแจเป็นรีโมทมาให้แล้ว ปรับความสูงต่ำไฟหน้าได้ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลหน้าจอกลางเป็นแบบทัชสกรีนนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับตัวนี้เลยใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับก็เรียกว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับรองรับระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือ เช็คตำแหน่งของตัวรถผ่านมือถือได้นะครับเหมาะกับเจ้าของกิจการเอาไว้เช็คดูว่าตัวรถคันนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนใกล้ถึงลูกค้าแล้วหรือยัง หรือเอาไว้ใช้แบบดูภายในครอบครัวเราว่ารถคันนี้นะครับ ยังขับขี่อยู่เส้นตรงไหนนะครับก็เป็นการช่วย recheck ได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับสำหรับตัว Ford Pass ของเรานะครับเรียกว่าตัวรถคุ้มค่ามากๆ โปรโมชั่นดีมากๆ และตกแต่งออกมานะครับหล่อมากๆเลยสำหรับเจ้า Ranger คันนี้นะครับ XLS ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ ว่าอั๋นจะรีวิวรถ Ford นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นแบบไหน และการตกแต่งแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ